สิบประโยชน์ของผักบุ้งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นเคยกับผักชนิดนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือผักบุ้ง แต่ทราบไหมว่าผักบุ้งซึ่งเป็นผักพื้นๆราคาไม่แพงมากนัก แต่ประโยชน์นี้เยอะมากเลยนะคะ หนึ่ง ป้องกันท้องผูก ผักบุ้งเป็นแหล่งของไฟเบอร์ที่สูงมาก มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยให้อุจจาระนิ่มขับถ่ายสะดวก ป้องกันท้องผูก และลดความเสี่ยงของริดสีดวงทวารได้ และการกินผักบุ้งเป็นประจำ จะช่วยปัดกวาดทำความสะอาดของเสียที่ตกค้างในลำไส้ออกมา จึงช่วยให้การดูดซึมอาหารทำงานได้ดีขึ้น สอง บำรุงสายตา เป็นผักที่มีวิตามินเอสูง ช่วยในการบำรุงสายตาและการมองเห็น ช่วยแก้ตาฟางหรือตาบอดกลางคืนได้ดี ช่วยให้หายแสบตาจากอาการตาแห้ง และลดอาการปวดกระบอกตาในกรณีที่ใช้สายตาเยอะๆ สาม ช่วยในการนอนหลับ ด้วยสารเซเลเนียมและสังกะสีในผักบุ้ง มีสรรพคุณช่วยให้ผ่อนคลายประสาท ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และนอนหลับได้ดีและง่ายขึ้นด้วยค่ะ สี่ บำรุงเลือด ผักบุ้งมีธาตุเหล็กที่เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อระบบเลือดและการหมุนเวียนเลือด ช่วยในการเสริมสร้างฮีโมโกลบินที่อยู่ในเลือด จึงป้องกันภาวะโลหิตจางได้ด้วย ห้า ช่วยล้างสารพิษ ผักบุ้งมีสรรพคุณล้างสารพิษในอวัยวะสำคัญอย่างตับ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย เป็นการช่วยบำรุงตับอีกทางหนึ่ง หก ลดน้ำตาลในเลือด ปัจจุบันมีการค้นพบว่าผักบุ้งมีสารคล้ายอินซูลิน สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้จริง และช่วยลดการดูดซึมของกลูโคสของร่างกายได้ ผู้ป่วยเบาหวานจึงควรรับประทานผักบุ้งเป็นประจำ เจ็ด ช่วยลดน้ำหนัก ขึ้นชื่อว่าเป็นผักใบเขียว จึงเป็นอาหารลดน้ำหนักที่ได้ผลดี มีปริมาณไฟเบอร์ที่สูง และแคลอรี่ที่ต่ำ ทานแล้วอิ่มง่ายและอิ่มนานขึ้น แปด ลดคอเลสเตอรอล ใยอาหารและวิตามินในผักบุ้ง มีส่วนสำคัญในการลดลงของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์หรือที่เรียกว่าไขมันเลวในร่างกายได้ ซึ่งส่งผลดีต่อระบบเลือดและหัวใจ เก้า ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ผักบุ้งมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี และสารเบต้าแคโรทีน เป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ ช่วยลดคอเลสเตอรอลอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ หัวใจวาย หรือโรคหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุโฟเลตที่สำคัญในการสร้างเลือดที่สมบูรณ์ และแมกนีเซียม ช่วยลดความดันโลหิตได้ ถือเป็นการป้องกันการเกิดโรคหัวใจเช่นกัน สิบ ต้านมะเร็ง สารต้านอนุมูลอิสระในผักบุ้งนั้นมีมากถึง สิบสาม ชนิด ช่วยในการปกป้องเซลล์จากการบาดเจ็บ และความผิดปกติของเซลล์ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งช่องท้อง มะเร็งผิวหนัง หรือมะเร็งเต้านมเป็นต้น ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ